ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ Titanic Exhibition นะครับ อันนี้ให้ดู interior ภายในห้องนอนห้องพักนะครับ ของ First Class นะครับ เดินเข้ามาได้กลิ่นส้มตำเลยนะครับ มาเลยลูก วันนี้นะครับ วันที่เท่าไหร่นะแม่สี่ป่ะ เช้านี้เรากินอาหารเช้าเป็นอาหารเที่ยงนะครับ ตื่นตอนนี้เที่ยงครับ เรากินโดนัท Krispy Kreme ที่เราซื้อมาสองวันก่อน กับนมนะครับ Krispy Kreme แนะนำว่าเป็นไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
หวาน
หวานอย่างเดียวเลยนะครับ Dunkin' Donuts บ้านเราจะอร่อยกว่านะครับเกียร์นมวันนี้เราจะไปลุยที่เทพี
หา
เทพีพาร์ค เทพีเสรีภาพ
เทพบ้า
เมื่อวานก็ไปนะครับ แต่ไม่ถึงนะวันนี้เราจะไปลองอีกรอบนึงนะครับ โอเค วันนี้นะครับ แผนที่เราคิดไว้นะครับ เทพีเสรีภาพ ยังไม่ถึงสักทีนะครับ ฝนตกนะครับ วันนี้ ชุ่มฉ่ำมากนะครับเรากลัวจะไม่ได้ไปถึงนะครับ เพราะว่ามันต้องข้ามเกาะด้วยนะครับ
วันนี้ฝนฝนตกนะครับ
เราต้องเดินลุยฝนกันเลยใช่ไหมลูกตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ New York Public Library นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ข้างในนี้ห้องสมุด อันนี้มันห้องสมุดจริงหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็น museum เล็กๆนี่ดูดิสวยไหมอันนี้เรามาอยู่ข้างในห้องสมุดนะครับ New York Library นะครับ ข้างในตกแต่งสวยงามเหมือนเหมือนกับ museum แล้วก็พระราชวังที่เราไปเคยไปดูเลยนะฮะอันนี้เราจะกำลังจะเข้าไปดู museum นะครับ Treasure the Polonsky Exhibition นะครับ ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ เข้าฟรีนะครับ
จะดูหนัง
นี่นะครับแล้วเล่นนะครับ ได้มาเที่ยวตั้งแต่ตอนหกเดือนเลยนะลูก ดีไหมลูก ดูบรรยากาศไว้นะลูก ตอนนี้เราเดินขึ้นมาอยู่ชั้นบนสุดนะครับ อลังการมากนะครับ ห้องนี้ เท่าที่ดูมานะครับ ยังไม่มีสมุดหรือหนังสือสักเล่มให้อ่านเลยนะครับ แต่เหมือนกับว่าเขาเป็นเหมือนกับส่วนให้ research นะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับในนี้ มันจะมีห้องให้ research เหมือนห้องนี้เขาให้คนมานั่งข้างในนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ส่วนที่อ่านหนังสือหรือเปล่านะครับ บรรยากาศดูเงียบมากเลย นิวยอร์กในวันฝนพรำนะครับ บรรยากาศดูอึมครึมมาก แต่ว่าก็ยังมีคนเดินอยู่รอบๆนะครับ เดี๋ยวเข้ามาแล้ว แม่บอกว่าจะพามากินร้านเบอร์เกอร์นี่นะครับ แชงแชงอะฮะเบอร์เกอร์ เขาบอกว่า เขาบอกครับคือแม่นะครับ บอกว่าต้องมากินนะครับ ถ้ามาที่นี่เขาดังนะครับ ร้านนี้ อันนี้เราอยู่แถวแถวไทม์สแควร์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหน อันนี้ให้สั่งผ่านจอนะครับ ถึงแม้ว่าร้านจะ ขายดีขนาดไหนนะครับ แต่ที่นั่งก็ไม่มีนะครับ มีนิดเดียวนะครับ ต้องนั่งกินกับพื้นแล้วนะครับ ระหว่างเรารอเบอร์เกอร์นะครับ อันนี้เป็นอาหารของน้องนะครับ อันนี้เป็นมื้อหนักของน้องนะครับ มันเป็นไก่ โอ้ เราเพิ่งได้มานะครับ รอประมาณเกือบสิบห้านาทีนะครับ อันนี้คือเขาจะ พอได้ปุ๊บนะครับ เราก็ต้องไปหยิบเองนะครับ เขาจะเรียกชื่อเรานะครับ
จับน้องก่อนแม่เอานี้ไปทิ้งก่อน
อันนี้เป็นไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายชีสนะครับ อันนี้ไก่ทอดชิ้นจิ๋วนะครับ เบอร์เกอร์ไก่นะครับ อ่าเดี๋ยวแม่ลองดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นไง ที่เขาล่ำลือกันมา เป็นไงแม่
หอมมากเลย
อร่อยมากไก่นุ่มแข็ง
อืม
เบอร์เกอร์นุ่มนะครับ อันนี้เป็นแบบ spicy นะฮะแม่ ใครชอบเผ็ดนะครับ อันนี้แนะนำครับ เผ็ดดีนะครับ hot sauce เป็นไงบ้างครับ
นะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะมาที่พิพิธภัณฑ์ Titanic กันนะครับ อยู่ที่ตึกนี้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เป็น Exhibition ครับ Titanic นะครับ เสียค่าเข้าคนละสามสิบนะครับ อันนี้ต้องซื้อ ticket กันนะครับ
นี่ครับเราดูดูทนิตกันนะครับ
ไททานิคครับ
มันจะขึ้นเรือแล้วนะ
เขามี audio ให้ฟังด้วยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เลือกเป็น chapter นะครับ เวลาเดินไปตามห้องนะครับ มันก็จะมีเวลาบอกนะครับ ในการเหมาะสมที่ในการดูในการฟังนะครับ ว่ากี่วินาทีนะครับ ก็สามารถเลือก chapter ได้นะครับ อันนี้เป็นห้องรายชื่อของ ลูกเรือแล้วก็ พวกผู้โดยสารทั้งหมดนะครับ มีเป็นหลายคลาสนะครับ มี first class ชั้นสองชั้นสามนะครับ
เอา
นี่คือหน้าต่างที่อยู่ในเรือนะครับ ไม่รู้ของจริงหรือว่าเมคขึ้นมานะครับ อันนี้เขาโชว์ให้ดูนะครับว่าเส้นทางในการเดินเรือนะครับ เรือออกจากลอนดอนนะครับกำลังจะไปที่นิวยอร์กนะครับ ก็ เกินครึ่งทางนะครับก็เลยมาล่ม อันนี้เป็นที่นั่งนะครับ ที่นั่งชมวิวตรงตรงเรือนะครับอันนี้เป็นชิ้นส่วนของบันไดนะครับ เหลือมาเสี้ยวหนึ่งก็ยังมาโชว์ให้ดูนะครับ ยังไม่เจอแจ็คกับรถเลยนะครับ เร็วเนี่ยไปแล้วนะครับ หลับแล้วนะครับเร็ว อันนี้เป็นที่นอนของ third class นะครับ ก็เป็นเตียงสองชั้นนะครับแล้วก็ จะมีอ่างอาบอ่างล้างหน้านะครับตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นห้องกินข้าวของ second class นะครับ แล้วก็มีเก้าอี้มาโชว์ให้ดูนะครับเก้าอี้ในรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ชั้น first class กันนะครับ ยังไงรถ รถเรือจะล่มมารถ อันนี้เป็นจานชามนะครับ หรูหรานะครับหมาเห่า อันนี้ให้ดู interior ภายในห้องนอนห้องพักนะครับของ First Class นะครับ interior สมัยก่อนก็ถือว่าหรูหรานะครับ อันนี้ที่นั่งกินข้าวของ First Class นะครับใช่ไหม นี่เป็นโคมไฟนะครับอยู่ในห้องกินข้าวนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนผนังที่ตกแต่ง ภายในห้องนะครับของ First Class นะครับ ตามในรูปนี้นะครับ อันนี้เป็นถ่านหิน ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในเรือนะครับ อันนี้เป็นนักดนตรีนะครับ นักดนตรีที่อยู่บนเรือนะครับ อันนี้เป็นห้องที่ขอความช่วยเหลือเป็นรหัสมอร์สนะครับ ที่อยู่ใต้น้ำนะครับ เป็นซากเรือนะครับ ใบพัดเรือ ก็จำลองเรือล่มทั้งหมดที่ไปอยู่ใต้น้ำหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นเบนช์ไว้นั่งนะครับ ที่จมใต้น้ำนะครับ อันนี้ก่อนทางออกนะครับ มีให้เสียตังค์นะครับ เป็นพวก souvenir ของที่ระลึกนะครับ เราจะมาสรุป Titanic Exhibition กันนะครับ ที่เรามามันเหมือนเป็นเป็นอีเวนต์ชั่วคราวใช่ไหมแม่
ใช่ก็คือเหมือน บอกเล่าเรื่องราวใน Titanic
ครับ
ส่วนมากจะเน้นไปที่ผู้คนที่ยังอยู่รอดแล้วก็ที่ตายไป
อืม
ให้เน้นเกี่ยวกับ emotion
แม่ร้องไห้นะครับ ดูไปร้องไห้ไปนะครับ
อืมแบบ
ก็จะบอกว่า
จะเป็นการขึ้นเรือครั้งสุดท้าย
ใช่มันไม่มีแจ็คกับโรสในหนังนะครับ มันเหมือนกับเล่าประวัติ
แล้วก็ แล้วก็ให้ดูห้องต่างๆของ First Class ใช่ไหม
ครับ เหมือนกับเราเป็นส่วนหนึ่งของผู้โดยสารนะเป็นเพื่อนของผู้โดยสารอะไรประมาณนั้น
Third Class
ก็ไม่แย่
แอร์แต่ว่า
ถือว่าเป็นประสบการณ์
ก็ไม่ได้สนุก
แต่คนที่สนุกที่สุดนะครับ คือคนนี้นะครับ เขาตีตั๋วนอนนะครับ เขานอนสบายสุดเลยนะครับ คนนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ มื้อดึกนะครับ บ๊ายบายแม่ครับ การมาเที่ยว ครอบครัวเนี่ยยากไหมครับ
เหนื่อยมากเลย
อันนี้เรามากันสี่คนพ่อแม่ลูกนะครับ ถึงแม้จะมีรถเข็นเป็นตัวช่วยนะครับ
ไม่ยาก
มันก็ยังช่วยได้นิดหน่อยนะครับ มีเป้อุ้มอีกหนึ่งใบในเวลาน้องงอแงนะครับ แล้วเราก็ต้องเดินลุยฝนกันด้วยนะครับ เราสู้นะครับ
สู้
สู้นะครับ
ๆรีบ
หลังจากเราขึ้นมาจากสถานีนะครับ เราก็เดินมาประมาณเกือบสิบนาทีนะครับ เดินตากฝนกันมานะครับ เรามาถึงร้านนะครับ ส้มตำเด้อนะครับ ร้านอาหารไทยแน่นอนนะครับ เดินเข้ามาได้กลิ่นส้มตำเลยนะครับ มาเลยลูก อาหารก็เป็นเมนูพวกส้มตำ
พี่เอาน้ำลำไย
ไทยๆนะฮะ
เราต้องกิน
ถ้าเป็นส้มตำไข่เค็ม ส้มตำธรรมดาก็ประมาณสิบห้า สิบสี่ สามสี่ร้อยประมาณนี้นะครับ ตำไทยนะครับ ครับ
ชามะนาวกับ
ข้าวเหนียวที่นี่สนนราคาอยู่ที่นะครับ สามดอลลาร์นะครับ ประมาณร้อยหนึ่งนะครับข้าวเหนียว อันนี้นะครับ อาหารที่เราสั่งนะครับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ มีตำไทยของแม่นะครับ เผ็ดน้อยนะครับตำซั่วของพ่อนะครับ จัดๆเลยเผ็ดๆลาบหมูทอดนะครับ กุ้งอ่าแล้วก็มีหมูกะทินะครับ เดี๋ยวเราต้มโค้งมานะครับ แต่เราจะไม่รอนะครับ เราจะกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกุ้งแช่น้ำปลากันนะครับ ว่าจะจัดจ้านเหมือนที่ไทยหรือเปล่า น้ำลายนี่มาแล้วนะครับ จับแก้มฉันดี
เป็นไง
อืม กุ้งนี่โอเค หอมดีนะครับ ถือว่า ใกล้เคียง แต่ความแซ่บนี่ยังประมาณแปด ใช้ได้ จะให้แม่ลองชิมส้มตำไทยนะครับ เหมือนไหมครับแม่ ดีไหมครับ โรยละลิ้วลิ้มลองนะครับ อืม กินกับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นุ่มๆร้อนๆ เป็นไงบ้างครับ เราปิดท้ายกันด้วย
จำบะ
จัมบะนะครับ
บัวลอย
จัมบะมันก็คือน้ำแข็งใส ราดน้ำแดง
เฮ้ยหมูดิก็ได้นะแม่
ราดนมแล้วก็มีถั่วแดง
กินจำบะ
ดึงได้เวลาเช็คบิลแล้วนะครับ อาหารไทยของเรามื้อนี้นะครับ ร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับ โอ้ยถูกมากเลยนะครับ อย่างละสองสามบาทเลยนะครับ แพงกว่าชาบูเมื่อวานเลยนะครับ ไอตีเหล้านะครับ เมื่อวานได้ของของกลับบ้านกันเต็มไม้เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ
ไอ้ทีเรายังประมาณยี่สิบห้า
อันนี้ร้อยสี่แปดนะครับ
ยังไม่ได้บวกทิปอีก
ลิ่วลูกเล่น